และเกมนี้เราก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟ ซึ่งผมนี่ไม่รู้จะซื้ออะไรละ ซ่อมกงซ่อมเกาะ แล้วก็ไปทำลายมันต่อดีกว่าฮะ ลุย ซึ่งทีแรกผมก็ว่าจะวิ่งอ้อมไปยิงทางรถไฟบ๊อบนั่นแหละครับ แต่พวกมันดันมาเราตั้งรับกันถึงสามคนเลยไอ้ชิบหาย แน่นอนว่าผมก็ได้ทักทายเขาไปนิดนึง แต่ก็มีหยุดชะงักพันยาบ้างแหละ และผมที่รู้ว่ายังไงพวกมันก็ต้องอยู่ตรงนั้น เลยว่าจะทำการวิ่งอ้อมไปดับฝันเพราะคิดว่าเขาน่าจะเข็มขัดสั้นนะ คาดไม่ถึงนั่นแหละ เอาเป็นว่าลุย และยืนนิ่งรอไปหวัน เดี๋ยวพี่สานฝันให้เองได้ตามประสงค์ แต่ดูเหมือนจะมีอีกคนไหวตัวทัน แล้วมันดันเข้ามาแล้วไง แน่นอนว่าผมก็โดดใส่ฮะ แต่ว่ากูตายเลยต้องตัดภาพมาดูทางคุณเอลวิน เรียกผิดขออภัย เพราะผมเป็นคนไทยที่เกรดหนึ่งภาษาอังกฤษในแต่ละเทอม และเมื่อเขาเจอศัตรูก็ได้จู่โจมด้วยปืนที่เขาพกมา และก็สามารถทำศัตรูหน้าขมำไปได้ละหนึ่งตัว ซึ่งไม่นานนักมันก็มีอีกตัวโผล่มาเซอร์ไพรส์แน่นอนว่าไปหวันสิครับรออะไรเลยต้องตัดภาพมาดูที่อีกนายของทีมเรา จากนั้นเขาก็ได้ซัดกอซ่าใส่ไม่ยั้งยิงเร็วได้แค่นั้นเหรอวะไอ้ยิบหาย ซึ่งก็น่าจะชิบหายจริงๆแล้วแหละครับ แม่งสามหนึ่งเอาเป็นว่าไปดูตาต่อไปกันดีกว่าฮะไป และเกมนี้เราก็มาอยู่ที่ด่านจุดยุทธศาสตร์ ซึ่งผมก็ได้จับมาเป็นทางด้านของ เอ็ม พี ห้า จากนั้นก็ว่าจะมาใช้